นามาสเต มาพบกันอีกแล้วครับ ครู่ที่เล่าไปแล้ว ปรากฏว่ามหาศิวะ ท่านได้ปรากฏพระองค์ขึ้น ในลักษณะที่มีห้าพระเศียร และก็สิบพระกร ถืออาวุธครบมือ แต่อาวุธ ที่จะต้องประจำพระองค์ไปไหนต้องไปอย่างที่บอกครู่นี้ คือตรีศูล หรือสามง่าม อันนี้นะคะ สามง่ามเนี่ยเป็นอาวุธที่คุณดูนะคะ เหมือนดาบสามเล่มเวลาแทง แทงนี่ แล้วบิดค่ะ คมทั้งหมดนี่จะคว้านอย่างนี้เลยค่ะ ที่พูดอย่างนี้เพราะเคยไปดูอาวุธของอินเดียโบราณที่อินเดีย มันมี ดาบอยู่คล้ายๆดาบ แต่มันถึงดอกบัวตูมนะคะคมนะคะ แล้วก็มีคันยาวนั่นไม่เกี่ยวกับตรีศูลแต่ที่ฉันไปพบดาบประหลาดที่ ดูแล้วน่ากลัว คมนะคะ เวลาทิ่มเข้าไปในทรวงอกนี่นะคะ ตัวนี้เขาจะมีสปริง ตัวนี้ค่ะเปิดออกได้อย่างนี้ค่ะตรงกลางมี คล้ายดาบซ่อนอยู่ตรงนี้คมมากเลยค่ะเขาบอกว่าเวลาแทงเข้าไปแล้วกดสปริง ไอ้ตัวนี้ค่ะที่มันเป็นแผ่นแผ่นหุ้มเหมือนดอกบัว มันจะแยกออก ฉีกอกเลยนะ ถ้าเราเรียนกันถึงอาวุธโบราณแล้วจะเห็นว่าทุกชาติ มีอาวุธโบราณแปลกๆเหมือนกับ พระตรีศูลของท่าน ก็คือดาบที่แทงทีเดียวสามแผลเลยค่ะแล้วหมุนถ้ามีพละกำลังหมุนขอบนี่จะคม หมุนมาก็ฉีกเป็นวงกลม และเป็นอาวุธยาวประจำพระองค์แต่ถ้ามหาวิษณุ จะเป็นตรีแบบเดียวกันแต่ประชิดตัวกัน เขาเรียกอาวุธประชิดตัวอาวุธสั้น แทงแล้วหมุนได้กำลังอีกเหมือนกันกำลังมหาเทพเราก็รู้ว่าแค่ไหน นอกจากตรีศูลแล้วมีจักร แบบเดียวกับที่ประทานให้มหาวิษณุแล้วที่ฉันบอกนะจักรนี่คม พี่เห็นรอยหยักๆเอาเอาสตางค์แดงเก่าของไทยมาดู นั่นแหละค่ะ ถ้าเวลาทำนี้ติดอยู่ข้อนิ้ว แต่พอเคลื่อนนิ้วนิดเดียว จักรจะหมุน พอโดนใครก็สะบัดพอสะบัด จักรก็ปาดคอเลย นี่คืออานุภาพของจักรซึ่งคนโบราณ ใช้ในการรบจริงๆนะคะ กลองอย่างที่ฉันบอกกลองเล็กที่มีท่านคงให้จังหวะ เพราะเวลาที่ท่านสะบัดตรีศูลในการรบ กลองที่ผูกไว้ต้องมีจังหวะว่า เหมือนอย่างท่านพอเริ่มให้จังหวะกลองศัตรูมัวจะมอง และอาจจะฟังเสียงกลอง เผลอนิดเดียว ตรีศูลจิ้มเข้าไปเลย แต่ของท่านนั้นใช้พร้อมด้วยมันตราซึ่งเราจะพูดกันทีมันขอโทษคำมันตราคือมนตรานี่แหละ แต่ทางภาษาเดิมเรา <coughs> ขอโทษจะออกเสียงว่ามันตรา พระท่านก็มีคันศร มีลูกธนู ถ้าใครเคยยิงธนูจะรู้ว่า ไม่ใช่ง่ายเลยและพละกำลังนั้น ต้องพอดี ถึงจะเหนี่ยวธนูไหว แต่ถ้าพละกำลังอย่างที่ฉันนี่ ที่ฉันเคยลองแล้วไม่ไหวค่ะ เหนี่ยวและยิงไม่เข้าเป้าแน่นอนเพราะต้องเหนี่ยวจนตึงสุดแล้วถึงและตาต้องดีแล้วเวลายิง ในมหาภารตยุทธคุณไปฟังก็ได้ ยิงออกมารวดเร็วในนั้นบอกเป็น ร้อยร้อยลูกนะคะเป็นพันพันลูก ถึงจะโอเวอร์ไปก็เถอะ แต่ ต้องยิงได้อย่างนั้นจริงๆธนูต้องยิงเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นคันธนูลูกธนูมีแล้วก็มีตะบองตะบองด้ามก็อย่างนี้แต่ข้างล่างนี่กลมๆนะคะเลยลูกต้องเต้าใหญ่ๆนั่นนะ แล้วคนที่จะถือตะบองได้กำลังแขนต้องดีแกว่ง ตีโป๊ะอะไรอย่างนี้คุณคิดดูก็แล้วกัน หัวก็แยกคุณไปดูในการรบอินเดียโบราณคุณต้องไปอ่านมหาภารตยุทธคุณจะรู้ว่าอาวุธแต่ละอย่างนั้นมีวิธีใช้ ไม่ใช่อินเดียมาถือตะบองข้างล่างแล้วก็ยืนเอามือคุณก็หัวเราะ แต่ถ้าเผื่อเจอเอาคนใช้เป็นก็ก็คงจะหัวเราะไม่ออก ดาบนั้นมีทั้งดาบยาวดาบสั้น และ น่าพูดอีกอย่าง ดาบไทยดาบพม่าก็ไม่เหมือนกันนะคะ ไทยกับพม่ารบกันมานานแต่ถามคนตอบมาเถอะว่า ดาบไทยกับดาบพม่าเหมือนมันไหม เด็กก็มันก็ดาบมันก็เหมือนไม่เหมือนกันดาบไทยดาบพม่า ดาบลาว และดาบทางอินเดีย ถ้าใครไปแล้วไปพิพิธภัณฑ์ แล้วสังเกตดูจริงๆจะรู้ว่าอาวุธแต่โบราณของแต่ละชาตินั้น ไม่เหมือนกัน และอีกอย่าง อย่างเราพูดถึงทหารม้าทหารม้ามีดาบนะคะ ไม่ใช่เดินเท้าเดินเท้านี่ระยะของดาบนั้น เขามีการวัดระยะกัน คือดาบแต่ละเล่ม ไม่ใช่ตีขึ้นมาแล้ว คนเลวอาจจะแจกกันไปได้ แต่ตัวนายจริงๆเขามีวิธีวัดค่ะ จับอย่างไร และน้ำหนักดาบอยู่ที่ไหน เขาวัดระยะกันซึ่ง ดิฉันคงไม่พูดว่าเขาทำกันอย่างไร แต่หมายความว่าตอนนี้ เป็นครั้งแรกที่มหาศิวะ หรือตอนนั้นเรียกกันว่าสดาศิวะ หรือตอนนั้นเรียกว่าพระสัมพุท่านยัง อิสวระนิมาธิละ ท่าน ทรงแสดงพระองค์ในเขาเรียกกันว่าภาคใหญ่ หรือปางใหญ่ปางเต็มของนักรบ ใครที่จะบูชามหาศิวะ หายากมากค่ะ ที่ปางนี้ปางเราเรียกกันปางใหญ่เหมือนกับพระพิฆเนศ มีปางใหญ่เหมือนที่เทวาลัยอยู่ในภาคของปางใหญ่ไม่ใช่เด็กไม่ใช่หนุ่มน้อยอ่อนเยาว์ท่านมีหลายปางมหาศิวะปางนี้เหมือนกัน ไปเห็นที่ฉันจำได้ว่าเคยเห็นที่อินเดียเดี๋ยวก็คงจะเล่าว่าพระไพรวัตนั้นไปเห็นที่เนปาล เพราะ โบสถ์ ทางทางการนับถือแบบฮินดูไม่อนุญาตนะคะ ให้ทัวร์หรือคนนอกศาสนา เข้าไป เราก็ต้องคอยดูว่า ถ้าว่างคนโบสถ์ไหน ไม่ใช่ลูกดำเข้าไปนะคะ เราก็วิ่งขึ้นกระไดแล้วยื่นหัวไปรีบเหลียวดูอย่างรวดเร็วว่า ข้างในมีอะไรแต่ส่วนใหญ่จะมีผ้าห่อพระองค์จนทั้ง มองไม่ค่อยเห็นว่าอะไรเป็นอะไร วันนี้มาถึงเรื่องนี้แล้วบอกว่า เมื่อมหาศิวะหรือสดาศิวะ มหาเทพ ปรากฏพระองค์ขึ้นเท่านั้นแหละ มหาวิษณุ ตัวสั่นเลยอะมาแล้ว ผู้มีอำนาจจริงๆมาแล้ว ในตำรานี้ก็บอกว่า มหาวิษณุกลัวมากผุดลุกขึ้นยืนด้วยอาการหวาดกลัว ประโยคต่อไปนะคะ ทรงสวมกอดพระบาทแห่งมหาเดวะ ร่ำไห้อ้าว ก็ประโยคแรกบอกยืนตกใจลุกขึ้นเออฟังได้ฟังได้นั่งหมดสติอารมณ์ พอเห็นอ๋อ มหาเดวะเสร็จแล้วก็ต้องลุกขึ้นยืนตกใจ ลุกขึ้นยืนตกใจแต่ทำไมกอดพระบาท เขาไม่ได้บอกคงทรุดพระองค์ลง เพราะการแสดงความเคารพของทางนู้นนั้น ส่วนใหญ่ทางอินเดียเหนือขึ้นไป แตะพระนี่ แตะพระบาทนะขึ้นมา แสดงเคารพนี่แหละ กราบลงแทบพระบาทเลยทีเดียวละ นี่นะแตะหลังพระบาทในการเอาขึ้นมาการแตะไม่ใช่นิ้วนี้นะครับไม่ใช่นะเวลาแตะแตะลง เหมือนเวลาแต้มตีรกเหมือนกัน ไม่ใช่เอานิ้วหรืออะไรเป็นคนคนละแต้มนะคะ นี่ค่ะคือการแต้มตีรก ซึ่งทางไทยเรียกดีรก แต่ตีรกนี่เราค่อยคุยกันทีหลัง ว่าทำไมแต้มตีรกตรงนี้เป็นเครื่องหมายนะคะ ไม่ใช่แต่งงาน ถ้าเผื่อเครื่องหมายนี้คือเครื่องหมายตีรกแสดงถึง ต่อม อาเชีย แต่ถ้าแต่งงานแล้วครับสีแดง กรีดตรงนี้ค่ะ เป็นเครื่องหมายสตรีที่แต่งงานแล้ว มหาวิษณุ พอทรงเห็น มหาเทพเข้า ก็สวมกอดพระบาท รีบบอกเลยโอ้ข้าแต่ มหาเทพผู้เป็นใหญ่ คราวนี้รู้ละ พระผู้ให้กำเนิดข้าพระบาท ให้เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการโง่เขลาเบาปัญญาไม่รู้ว่าใครเป็นใครทะนงตัวเอง เพียงแต่ข้าพระพุทธเจ้าอยากจะรู้ว่าพระองค์เป็นใครเท่านั้น นี่นะมหาพรหมมานี่ พูดไม่ถูกเรื่องพระองค์มันก็เลยมีเรื่องเพราะฉะนั้น มันเป็นความผิดครั้งแรกเลย ขอประทานอภัยโทษให้แก่ ข้าพระพุทธองค์ด้วย บุถ้าไม่มีมหาพรหมมามายุ่ง มันก็ไม่เกิดเรื่อง คุณคิดว่า มหาเทพ จะว่ายังไง ก็เห็นเห็นอยู่ ทะเลาะกันตีกัน ไม่สามัคคีกัน เสร็จแล้วจนกระทั่งนี้ ทำเสาไฟให้ดู ก็ยัง วิษณุก็ขุดลงไป พรหมาก็ขึ้นไปข้างบน อย่านึกว่า ท่านไม่รู้ก็บอกนะ ผู้มีอำนาจต้องรู้หมดเห็นหมดแต่บอกว่าตรงนั้นไม่รู้ตรงนี้ไม่รู้ไม่ได้ มันก็จริงอะ ทำผิดครั้งแรกก็แน่ ก็ ส่งให้กำเนิดมา เพราะความผิดคราวนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน มหาวิษณุซึ่งมหาเทพซึ่งไม่เคยทำผิด คุณรู้นะความผิดครั้งแรกของเทพ ก็มีเหมือนกัน พูดง่ายๆเลยสององค์ ก็อย่างเงี้ยมหาพรหมาเดี๋ยวดูสิคะพระพรหมาจะทำยังไงด้วยเหมือนกันโดนแล้วมหาวิษณุฟ้องก่อนย่อมได้ก่อน นะครับเดี๋ยวทำมาเดี๋ยวค่อยเล่าต่อนะครับสวัสดีครับ